กินไซเลียมฮัสหรือเมล็ดเจียดีกว่ากัน มีหลายคนสงสัยแล้วเอามาเทียบกันนะคะ ทั้งๆที่จริงๆมันไม่เหมือนกันเลย ตัวไซเลียมฮัสไม่มีสารอาหาร ไม่มีแคลอรี่ เป็นไฟเบอร์ที่เพียงแค่เข้าไปในร่างกายแล้วไปรวมตัวกับอาหารออกมาเป็นน้องอุนจิ เราก็จะถ่ายง่ายขึ้น ถ่ายบ่อยขึ้นนะคะ อะไรที่มันคาๆอยู่ในลำไส้เนี่ยมันก็จะออกมาได้ง่ายขึ้น สมัยก่อนก่อนที่เราจะไปกินอาหารมื้อหนักๆนะคะ เราจะกินไซเลียมฮัสก่อนอาหารสัก สิบห้า นาที มันจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลของอาหารมื้อต่อไปที่เรากำลังจะไปกินนะคะ ใช้เวลาแช่ของเหลวแค่แป๊บเดียวก็พองเต็มที่แล้ว ไม่มีสี ไม่มีรสชาติ ส่วนเมล็ดเจียสารอาหารเพียบเลย ทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน โอเมก้าสาม แคลเซียม แล้วก็เป็นไฟเบอร์ในตัวด้วย ใช้กินก่อนอาหารได้เช่นเดียวกับไซเลียมฮัส ชะลอน้ำตาลได้เหมือนกัน แต่เมล็ดเจียเนี่ยกว่าจะพองเต็มที่ต้องทิ้งไว้นานหน่อย แล้วก็ควรเคี้ยวเวลากินด้วยจะได้สารอาหารเข้าร่างกายมากขึ้น หรือจะบดก่อนนำมาแช่ของเหลวก็ได้ ความสามารถในการชะลอน้ำตาลของทั้งสองอย่างนี้นะคะ ระยะยาวก็ช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคเรื้อรังได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคพวกหลอดเลือด เบาหวาน หรือโรคที่เกี่ยวเนื่องกับการดื้ออินซูลิน รู้แบบนี้แล้วก็เลือกกินตามใจชอบเลย แต่ถ้าถามเรานะคะ